ออกสิเนี่ยกระเป๋าอะดำๆอะมันชอบก๊อปปี้กันมาทั้งหมดเลยนะเนี่ย สมาคมเขาตรวจกันตั้งเยอะแยะคราวหลังนะไปซื้อของที่ไหนมาก็ต้องระวังพวกเนี้ยของปลอมไม่แยะแล้วชอบปลอมโดยเฉพาะพวกดำๆอะกระเป๋าสีดำเป็นกระเป๋าที่ปลอมมากสุดเนี่ยรุ่นนี้ก็ปลอมมากกาเบียลรุ่นนี้อีกคลาสสิกสิบนิ้วโคตรปลอมเลยปลอมเยอะมากใบนี้ก็ปลอม เชื่อป่ะว่าใบนี้ก็ปลอม ใบนี้อีกแต่ดูยากสุดๆ พี่ปูเหรอโหเคยใช้เด็กของปลอมแต่เข้าใจความรู้สึกป่ะเคยใช้ของปลอมมาแล้วอ่ะแล้วเลิกใช้อีกเลยอ่ะเพราะเวลาใช้ของปลอมอ่ะ เราไม่รู้ว่าคนอื่นรู้หรือเปล่าแต่ตัวเรารู้อยู่แก่ใจเวลาใช้แล้วอายเขาอ่ะแล้วแบบกลัวว่าเขาจับได้ว่าเราใช้ของปลอมอ่ะใช้ของแท้ดีกว่าไม่ต้องหลอกตัวเอง
อ้าวพี่ปูแล้วทำไงให้ได้ใช้ของแท้อ่ะ
เอาไม่มีเงินก็อย่าใช้สิถ้ามีเงินน่ะก็ค่อยมาซื้อของแท้ใช้ไปหาที่ซื้อที่ที่ดีๆที่เขามีใบรับประกันอย่างพวกสมาคมแบรนด์เนมมือสองหรือตอนนี้เขาก็มีแอปพลิเคชันชื่อ Real to Brand เขารับประกันสินค้าตลอดถ้าเราซื้อออนไลน์ ซื้อของแท้จริงอ่ะก็ต้องมีเงินตามที่เราแบบกำลังเราไหวแต่ถ้าไม่ไหว เป็นพี่พี่ไม่เล่นของปลอม
อ้าวพี่ปูแล้วถ้าไม่มีเงินนะซื้อของปลอมไปใช้ก็ได้ก่อนปะล่ะ
ถ้าเกิดไม่มีเงินนะและอยากจะซื้อของปลอมใช้จริงๆนะก็พูดไปตั้งแต่ต้นแล้วอ่ะหลอกตัวเองได้หรือเปล่าหลอกตัวเองแล้วก็หลอกคนอื่นด้วยนะหลอกคนอื่นได้เราก็หลอกใจเราเองได้นะใจเราอ่ะรู้อยู่แล้วว่าใจเราอ่ะแท้หรือปลอม
สุดท้ายนี้นะพี่ปูฝากอะไรให้คนใช้แบรนด์เนมของปลอมหน่อย
ก็ไม่รู้จะพูดยังไงหันมาใช้มือสองของแท้สภาพดีๆอ่ะสี่ห้าพันก็มีนะอย่างเช่นพวกหลุยส์วิตตองกุชชี่อะไรพวกเนี้ยใช้ของแท้ดีกว่าแต่ถ้าใช้ของแท้ก็ต้องตามกำลังที่เรามี ถ้าเกิดไม่ติดอะไรมากก็ใช้ของแท้ ตัวเองรู้อยู่กับใจว่ามันปลอมคนอื่นอาจจะไม่รู้แต่พี่ปูรู้นะปูปะเป๋าอะตรวจกระเป๋ารู้ บอกเลย